จากกรณีที่พิธีกรข่าวบันเทิงชื่อดังอย่างบอยวันบันเทิง โพสต์คลิปขณะไปเจอกับแอฟ ทักษอร พร้อมแคปชั่นชวนกรี๊ดว่าใครไม่ถามบอยถาม สรุปกับนนกุลคือแอฟตอบจนต้องกรี๊ด เจอตัวต้องถามเรื่องความสัมพันธ์ของคนสวยตัวท็อปแอฟ ทักษอร กับพระเอกหนุ่มอนาคตไกลนนกุลตอบได้กรี๊ดมากฟินที่สุด ใครลงเรือลำนี้รับรองมีความสุขที่สุดจริงๆ เธอถามไปกรี๊ดไป เคมีแอฟนนกุลคือดี อยากให้มีนาทีอบอุ่นไปนานๆ บอย ทุกวันนี้ไถมือถือแอฟ เธอรู้ไหมฉันเห็นคู่จิ้นกับนนกุลคืออะไร แอฟ ใครบอกว่าเป็นคู่จิ้น บอย ฉันนี่แหละบอก ฉันดูแล้วมีความสุขมาก เป็นอีกหนึ่งด้อมที่ฉันดู แอฟ ขอบคุณค่ะ แฮปปี้นะ ถ้าพี่บอยแฮปปี้ แอฟก็แฮปปี้ บอย อยากให้เป็นแบบนี้ไปนานๆเลย แอฟ ไปบอกเขาให้หน่อยสิ บอย กรี๊ด ทำไมอ่ะ แอฟ ก็พี่บอยแฮปปี้ไง บอย เรามีความสุขมากเลย คนสวยลูกหนึ่งอยู่กับหนุ่มสุดหล่อ จริงไหม คนแซวเยอะป่ะ แอฟ ก็กล้าแซวบ้างไม่กล้าแซวบ้าง มีพี่บอยนี่แหละที่กล้าแซว บอย ฉันชอบ ฉันเป็นตัวแทนหมู่บ้านมาถามตรงๆ บอย ขอให้มากกว่าการโปรโมทละคร แอฟ ยังไม่ได้โปรโมท ละครยังไม่รู้จะออนเมื่อไหร่เลย บอย ใช่ไง ฉันถึงบอกให้มากกว่านั้น แอฟ ยกมือไหว้ สาธุ ล่าสุดหลังจากคลิปสัมภาษณ์ของสาวแอฟถูกแชร์ออกไป นอกจากแฟนคลับที่เชียร์ทั้งคู่อยู่แล้วจะรู้สึกดีที่ได้ยินแบบนี้ ก็ยังมีอีกกระแสจากชาวเน็ตที่เกิดเป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์โดยเข้ามาคอมเมนต์ต่างๆ อาทิเช่น ล่าสุดเลิกติดตามแอฟละค่ะ ด้วยส่วนตัว แต่ยังไงรักพ่อส้มเหมือนเดิม ทีแรกเราติดตามนะ จะดูแหละซีรีส์เรื่องนี้ แต่ตอนนี้เราคงไม่ดู ก็สงสารนางนะ โดนเยอะมาก อันฟอลเพียบเลย เลิกโยงทิม จิ้นทิมเถอะ คือมันชัดมากแล้วนะ คำพูดการกระทำของ อีกอย่างทิมก็บอกว่าโสด ไม่ได้คุยใครเป็นพิเศษ จิ้นแล้วฝั่งนู้น มาแซะทิมน่าเบื่อ ปล่อยไปเถอะ เป็นต้น